สามความลับความสำเร็จ วันนี้หากคุณปรารถนาความสำเร็จต้องรู้สามความลับนี้นะคะหนึ่งเลยคุณต้องคุยกับตัวคุณเองก่อนนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรปรารถนาสิ่งไหน อยากสำเร็จแบบใดนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการความสำเร็จแบบไหน เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยค่ะ และเราก็จะทำให้ตัวเองอ่ะไม่สามารถที่จะเดินไปต่อได้นะคะ ดังนั้นคุยกับตัวเองให้จบนะคะว่าต้องการอะไรนะคะ และสองเลยนะคะ คือวันนี้พอคุณได้คุยกับตัวเองจบแล้วนะคะ ว่าต้องการอะไรต้องการความสำเร็จแบบไหนนะคะ คุณต้องตัดสินใจค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจจะนำพาคุณไปสู่ทางลัดและความลับความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าวันนี้เราได้ตัดสินใจแล้ว เราสามารถนำพาตัวเองลงมือทำตามใจเราปรารถนาตามสิ่งที่เราต้องการไปแนวในแนวทางเดียวกันกับที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่นอนค่ะ ความลับข้อที่สามนะคะ ก็คือห้ามล้มเลิกเด็ดขาดนะคะ ในเมื่อคุณคุยกับตัวของคุณเองแล้วและตัดสินใจลงมือทำไปในแนวทางเดียวกันกับสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างการลงมือทำระหว่างการเดินทางของคุณนั้น คุณห้ามล้มเลิกเด็ดขาดนะคะ เพราะความสำเร็จนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องทำสม่ำเสมอ และไม่ว่าเจอบททดสอบเจออุปสรรค นั่นหมายความว่ายิ่งทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นห้ามล้มเลิกเด็ดขาดนะคะ คุณสำเร็จแน่นอนค่ะ ทั้งสามข้อนี้นะคะ เป็นความลับความสำเร็จของคนสำเร็จ ดังนั้นแล้วหากเราเองก็ปรารถนาความสำเร็จจงทำทั้งสามข้อนี้นะคะ แล้วมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับ krusunny TV วันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ